หลังจากเมื่อวานนี้นะเราก็ให้ช่างได้รื้อนะก็รื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยนะรื้อเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็ ช่างก็ เริ่ม ปลูกแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มขุดหลุมแล้วนะนี่ก็เริ่มขุดหลุม นะขุดหลุมเสา นะช่างก็ตีผังเรียบร้อยนะตีผังขนาดเรียบร้อย นะช่างก็ดำเนินการนะอันนี้ก็เริ่มขุดหลุมแล้วเดี๋ยวก็ ปักเสา นะก็จะดำเนินการ นะไปเรื่อยๆนะดำเนินการปลูกไปเรื่อยๆก็คงไม่นานนะคุณป้านะ อดทนหน่อยนะเดี๋ยวต่อไปจะมีบ้านอยู่แล้วไปอยู่บ้านคนอื่นมันก็ไม่สบายใจ นะ จะมีบ้านนะต่อไปจะมีบ้านตัวเองแล้วนะ รออีกหน่อยหนึ่งนะ
ได้3 แผ่นแล้ว อัดเสียงก็ไม่เป็นนะ ถ้าอัดเสียงเป็นก็จะอัดว่า มันเหมือนใหญ่ขึ้นว่ะ กว้างขึ้นไหมอ่ะ
ว่างมางี้ มางี้ว่างมางี้แต่ว่ากดเข้ามา กดข้างล่างเข้ามา
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป